ดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะเด้อ มื้อนี้พาเขาป่าชมบรรยากาศ <laughs> ฟังเสียงนกกันน้ำกัน อุ้ยสว่างบ่แอร์ได้สว่างอุบปะ เห็นเห็ดทางบน เห็นเห็ดข้างบนไปเบิ่งกัน แว่นตาลิด <coughs> พ่อใหญ่ถากัน โอ้ขอละเจ็บคอไอ เห็ดอยู่คอนใหม่ขอบ่รู้ว่าเห็ดอีหยัง เป็นเห็ดนางร่มให้ข่อยแน่แม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเห็ดนางร่มเลยพี่น้อง แอสกริงแอสกริงอุ้ยข่อยได้เห็ดนางร่ม คอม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  อุ้ยข่อยได้เห็ดนางร่มพาดโชคดีข่อยได้เห็ดนางร่ม เห็ดนางร่มค่ะพี่น้องเห็ดนางร่ม ใหญ่ว่ากะมาข่อยเก็บพะนะ เดี๋ยวสิหาบางอีกก่อน เจ็บคออีกแล้วคอข่อย กินอันมั่นกินอัน สุกี้เมื่อวานนี่มีหมู มันก็คนละเมียนะ ออมได้เห็ดตาเมีย มาเดี๋ยวหาอีกก่อนเพื่อได้พอย่างกันระวังนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งนะคะนี่ น้ำแข็งแล้วบ่แม่นหยังเด้อนี่เป็นจังซี่ หากใหม่เด้อพี่น้อง หากใหม่
Trollfingrar
อ๋อ
Ja.
ต้นบ่ค่ะ นี่ล่ะต้นที่ว่าไอเฮซากาเกิด เบียกว่าเฮแอนสกิงเฮียแต่เนี่ย
Va?
เฮดแต่แทรด
Björk.
เบียก
Ja.
โอ้ยข่อยออกเสียงผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง นี่ต้นอันนี้เพิ่นเกิดน้ำต้นอันนี้ด้วยค่ะเฮซากา เป็นฟืนดีมากเลยนะนี่ค่ะ ราคาแพง โอ้ยเวียดแอนสกิง
Ja du.
ฟืนฟืนฟืน ปีหน้าสิพาใส่เล่าพามาหาเบิ่งเห็ดดำ ต้นไม้ล่มหลายแท้ ย่างมาหอดแล้วมองไม่ มามองไม่มามองไม่ แม่น้ำ แม่น้ำแข็ง ก็มีเฮือนคนอยู่นะคะแถว อ้อมมีเฮือนคนอยู่ แม่น้ำคนละฟาก บรรยากาศอึมครึมบ่มีแดด 2-3 มื้อแล้วนะคะพี่น้อง ต้นไม้ อนุรักษ์ต้นไม้เก่านะคะ หลายพันปี ไฟไหม้นี่นี่ <coughs> ไฟไหม้เพิ่น ไฟไหม้เพิ่น พุ้นนะ ไฟไหม้เพิ่นขึ้น ฮอดพอ Har någon som eldar på träd?
Ja.
พ่อใหญ่ถาม
Finns idioter, vet du.
ถามพ่อใหญ่ว่ามีคนอันเผาต้นไม้ติ เออ ว่าซั่นว่า พวกอันผีบ้า อันนี้เพิ่นอันกะเฮ็ดไว้ให้นะคะ ทางอำเภอเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ ก็จะมีฟืนอยู่ข้างหลังนะคะ เพิ่นสิมีพนักงานของเพิ่นเฮ็ดเนาะ พวกอันที่เพิ่นมาดูแล ก็จะเฮ็ดฟืนไว้ให้นะคะ อันก็เป็นหม่องพักข้างในก็ตั้งแคมป์ได้เนาะพี่น้อง เลยข้างบนก็ตั้งแคมป์ได้นะคะ ตั้งแคมป์ได้ช่วงหน้าร้อน เดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่สามารถตั้งกางเต็นท์ได้หลายหลังเลยนะคะนี่ กางเต็นท์ Man kan camping här เนาะ älskling. กางเต็นท์ได้หลายหลายเต็นท์เลยนะคะ ต้นไม้ ต้นไม้เก่า คนอนุรักษ์ต้นไม้เก่ากันไว้ นี่นี่นี่อัน <coughs> ซากา แต่ว่าหาบ่ใหญ่ เป็นบ่ใหญ่ แต่ว่าเพิ่นบ่ดอกบ่อันใหญ่นะคะนี่ ซากา หรือฮอยคนเอาไปแล้วก็บ่จักเด้นี่ โอ้ คือย่างบ่ลงไปหาเพิ่นได้ตอนนี้ มองลงไปเล่นน้ำ ตั้งกางเต็นท์ได้หลายหลังเลยนะคะนี่ <coughs> น้ำแข็งเด้อค่ะ เป็นน้ำแข็งเด้อนั่น เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันบ่หนาวก็ลงบ่ได้เด้อพี่น้อง อันตรายนะคะ ก็น้ำแข็ง <coughs> ย่างลงไปปลายหมื่น <coughs> เฮ้ดู
Hej du!
พ่อใหญ่กำลังดังไฟ เพิ่นดีใจร้ายเพิ่นได้มานั่นว่านางเยกนางง้อ ข่อยบ่พาเพิ่นมา เพิ่นสิไปหาหมออันหมอนัดตรวจ อันหลังผ่าตัด เพิ่นละบ่อยากอันเพิ่นละอยากมาอันย่างก่อนโอ้ยสิไปบ่ายสิมาอันย่าง ก็เลยว่ามื้อใหม่ค่อยมาซะดอกเลย ตามใจนางมื้อนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวออกมาแล้วหน้าซื่นหน้าบาน Du är glad när du kan komma idag.
Ja, alltid glad när man får elda. Det är fina grejer det.
ดีใจร้ายได้มาอันอย่างได้มาอัน
Ja.
ดังไฟกิจกรรมของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่อายุเพิ่นยังน้อยๆ5 ขวบ เพิ่นเริ่มอัน ไปย่างไปอันเฮ็ดกับหมู่เพิ่นเพิ่นสิเผาป่า <laughs> เออท่านฝ่ากเขากันนั้นเพิ่นมักหลายกิจกรรมเพิ่น <coughs> กระทั่งอันอำเภอเพิ่นเฮ็ดไว้ให้นะคะ ก็เป็นวังนั่งพัก นั่งพักผ่อนได้ ก็สามารถนอนเป็น แคมป์ได้
Aj, aj, aj.
ก็ผ้าปิดทั้งหน้า
Aj, aj, aj.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟอันนั้น ว่ามันเปียก
Behöver lite mera att tända på.
ป่านี่หาฟืนได้ยาก ถ้ามันเปียกนั่น
Mm, just det. Ja.
ข้าวเหนียว จกแล้วก็ปั้นปั้นปั้น มาเด้อพี่น้องเด้อข้าวจี่นำกันเด้อค่ะเด้อ เสียง <coughs> เลิฟยูกลับมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
Tyst. Tyst och stilla.
หอมข้าวเหนียว ควันระบาด
Roten på tallen här borta. Jävlar vad kåda det var i den. Kolsvart rök.
มาดูฟิตตะ เราฟิกซ์มาดูฟิตตะ โอ้
Oj, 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 oj. Det blir aldrig bra.
ผู้หนึ่งจัดแล้วผู้หนึ่งไม่
Nej.
ออก
<clears throat> Falang. Hopplös. Som en benlös groda.
โอ้ย
Jag måste. Här samma sak. Brinner som satan. Kanske man ska spara. Ja.
ไหน
Elda. Jo.
ไม่แล้วข้าวจีข้าวจี โอ้แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอต โอ้ยเอาอ่านนะกับบ่ซอยเฮาค่าจะจับอันเดียว โอ้ย เนาะแต่บ่ซอยกันจับ ยืนเบิ่งอยู่ได้ แจ็คพอต <coughs> ปีนบิดผิดทาง หงายทางหนึ่งบัดอันนั้นทางหนึ่งโอ้ยอยากกินน้ำกับบ่บอกเจ้าที่เจ้าทางเลย
Mm. Tack, tack. Tack, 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 tack. Oj. Mm.
ข้าวจี่นำกันเด้อค่ะเด้อ
Gott.
ควันโฮมๆข้าวจี่ทาไข่ ข้าวจี่เทกระจาด <coughs> ความยาวบ่เท่ากันพอบ่ได้เบิ่งอีกทางหนึ่งพอนั่นขึ้นหงายวับโลดโอ้ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามารับชมนะคะ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลด้วยค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเนาะเจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะแม่มาเอาเห็ดที่น้อง เห็ดนางลม เจอกลุ่มหนึ่งกลุ่มน้อย นี่
Shopping, shopping.
เห็ดนางฟ้านางลม น้ำไหลเห็ดนางฟ้า นี่ <coughs> โอ้ปีนี้พ่อกลุ่มใหญ่เลย เออ วุ้นน้ำไหล <coughs> มีเก็บว่าตึน
Ja.
ปีหน้าลงคอมอีโอนเอ้ยในสตาโอนนี่เนาะ
Mm. Kanske.
หวังว่าปีหน้าเขาจะเกิดอีก นี่อีกบ่เนาะนี่โอ้ยขาดเฮ็ดเป็นน้ำแข็งหอมลูกตะกุดปีหน้าหวังว่าคงจะเกิดอีกโอ้ดมเขาเนี่ย
Mm.
ดมคอมเมียนในสตาโอ
Ja.
เดี๋ยวปีหน้ามาลองลุ้นอีกเถอะต้มยำ <coughs> โอ้ยเดี๋ยวนะฮะสกอร์ห้อยอันมันหักโอ้เย็นมือเฮ้ยโชคดีโชคดี พี่นา
Är du säker på att det är rätt sort?
อยู่ อยู่เดี๋ยวดม พี่ว่าเธอแน่ใจบ่แม่นนางฟ้านางลมนั่นแหละ <coughs> ดมลูกตาอันลูกตาดม
Mm, det luktar gott.
เห็นนางฟ้านางลมดมได้อันนั้นโอ้ยพอละ
Mm, fin.
พี่น้อง
2 kilo.
ได้อยู่2 โลพอนะ นั่นเห็ดนางฟ้านางลม นั่น Jag tror de kommer med nästa år.
Nu är det bra.
หวังว่าปีหน้าคงจะเกิดโอ้นี่เด็กน้อยๆนี่
Kom, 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 kom.
เข้ามาสมอพี่ พี่ พอ nästa år nästa år มีอีกบ่ คนละเมียก่อน
Det är bra sådär. Jo då.
อุ้ยเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาหาเลาะเบิ่ง ทางเทิงบ่แม่นวะ บ่ได้พ้อง่ายๆเด้อค่ะเด้อเฮ็ดอันนี้ โอ๊ย พ้อก็พ้อเทื่อละดอกสองดอกมาหม้องนี้โอ้ยกลุ่มใหญ่เลย ข้างในเด้สันบ่แม่นบ่ ฮะ โอ้ยตา เป็นเห็ดนางฟ้านางลมบ่ละตาข่อย ย่างกลับรถละจ้ะพี่น้อง ถนนน้ำแข็ง มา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 นั่งรถถนนน้ำแข็งนำกัน เป็นน้ำแข็งตลอดทางเลยนะคะพี่น้อง อยู่เมืองนอกมันก็จะมีล้อ
Ska vi bromsa?
เสียงพี่น้อง <coughs> เสียงน้ำแข็งเล่นเล่นไว้สั่น
Leka.
เมืองนอกมันก็จะมีล้อรถเปลี่ยนหน้าหนาวนะคะเนาะ เปลี่ยนไม่จะมีล้อหน้าหนาวล้อหน้าร้อน ล้อหน้าหนาวก็กันลื่น สำหรับล้อหน้าหนาวนะคะก็ แต่ว่าก็ต้องขับขี่ปลอดภัยด้วยค่ะเด้อเพราะว่าอุบัติเหตุ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะก็ช่วงนี้อุบัติเหตุหลายนะคะ ไหลลื่นลงถนนแน่ส้นกันแน่นะคะต้องขับรถขับขี่ปลอดภัยด้วยค่ะพี่น้องเด้อ พาเบิงถนนสายน้ำแข็ง พาชมถนนสายน้ำแข็งยาวไปยาวไป เพราะว่าหิมะมาแล้วก็ฝนก็มาล้างไปนะคะฝนมาล้างไปแล้วที่นี่ ก็มันก็เป็น หนาวมันก็หนาวเนาะอากาศมันก็หนาวมันก็เย็นมันก็ติดลบ กลางคืนมันหนาว มันก็เป็นน้ำแข็งนะคะ เล่นแล้ว นักสิ่ง รัวหยุด อู้ปะนะคอมเมียพอ
Mm.
รัวหยุด อันนี้ก็จะเป็นคอกม้านะคะ โอ้น้องหมา Hästen i skogen
Ja.
น้องหมายืนกินหญ้า ก็เลี้ยวเพียนคักพี่น้อง บรรยากาศ ข้างทางให้เบิ่งนำ ว่าไหนรอหยุด
Ja.
สองโอ้น้องกวางออกมาหลายตัวหัน มันสีมันเหมือดโผล่มันเดียวบ่เห็นคักพี่น้อง ไปค่ะครับนั่งรถกลับบ้านนำกันนะคะพี่น้อง บรรยากาศป่า ข้างทาง